Hello ทุกคนช่วงนี้ป้อแต่งหน้าบ่อยมาก เวลารีบๆก็จะล้างหน้าทำความสะอาดไม่หมดนะคะ ก็มักจะก่อให้เกิดสิวอุดตันขึ้นมาตลอดเลยค่ะ เลยได้เพื่อนแนะนำให้ลองใช้เครื่อง ลูมิสปา ไอโอ สามารถเชื่อมต่อกับแอป VERA ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวป้อจะสาธิตวิธีการเชื่อมต่อให้ดูนะคะ ในแอปนะคะสามารถปรับและออกแบบผิวหน้าของเราได้อีกด้วยนะคะ เครื่อง lumispa io นะคะ เขามีคุณสมบัติ Micropulse Oscillation 1 ขั้นตอน 2 นาที 7 คุณประโยชน์ หลังจากที่ป้อได้ลองใช้นะคะ รู้สึกว่าผิวหน้าของป้อสะอาดขึ้นกว่าการล้างหน้าแบบเก่านะคะ
เพราะว่าหัวสัมผัสของเขานะคะ
รู้สึกว่าเข้าถึงรูขุมขนของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งหรือว่าสิ่งสกปรกที่อุดตันใบหน้าของเรานะคะ ใช้แล้วรู้สึกว่าหน้าสดใสสดชื่นขึ้นเยอะเลยค่ะ ป้อแนะนำเลยนะคะ เครื่องเดียวเอาอยู่